ทุกคนเคยได้ยินคำว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติไหมครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับราคาข้าวเนี่ยแพงขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงตอนโควิดนะครับ และถ้ามองย้อนหลังกลับไปอีกสักหน่อยนะครับ ราคาข้าวตอนนี้แพงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีเลย แต่ทุกคนเชื่อไหมครับ ชาวนาไทยเนี่ยครับที่เป็นคนปลูกข้าวเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้เลย หรืออาจจะเรียกว่าขาดทุนเลยก็เป็นไปได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ทั้งทั้งที่ราคาข้าวขึ้น แต่ชาวนาบ้านเรากลับไม่รวยขึ้นเลย ติดตามได้ที่ Think Business ครับ อีกหนึ่งสินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่ช่วงเวลานี้น่าจับตามองมากๆนะครับนั่นก็คือข้าวนั่นเองครับถ้าทุกคนไปดูที่ราคาข้าวตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่แถวๆสิบเจ็ดดอลลาร์ต่อ centum weight นะครับ centum weight เนี่ยก็จะเป็นหน่วยวัดพวกสินค้าเกษตรต่างๆพวกข้าวเปลือกพวกข้าวข้าวโพดอะไรต่างๆครับซึ่งเป็นมาตรวัดที่ใช้กันทั่วโลกนะครับซึ่งราคากลางของข้าวที่สิบเจ็ดดอลลาร์เนี่ยจริงๆมันก็จะต้องมีแบ่งแยกสายพันธุ์แบ่งแยกคุณภาพของข้าวเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าราคากลางตอนนี้เนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งเหตุผลหลักก็ง่ายๆเลยครับทุกคนผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อย่างอินเดียที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะครับกำลังประสบปัญหาภัยแล้งและปัญหาสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับทำให้เขาไม่สามารถผลิตข้าวได้เท่าเดิมจนเขาจะต้องมีการออกกฎเลยนะครับว่าห้ามส่งออกแล้วก็ให้บริโภคภายในประเทศก่อนนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าปัญหาเรื่องของสภาพอากาศปัญหาเรื่องของน้ำต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็กระทบกับผู้ส่งออกรายอื่นๆของโลกด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นด้วยกฎของ demand และ supply แบบง่ายๆเลยครับทุกคนเมื่อ supply น้อยลงผู้ส่งออกข้าวไม่สามารถส่งออกข้าวเข้าตลาดโลกได้เท่าเดิมนะครับแต่ว่าความต้องการจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวรวมถึงความต้องการข้าวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันพุ่งสวนทางกันนะครับพอเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้ราคาข้าวพุ่งสูงขึ้นมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งอีกเรื่องหนึ่งละกันถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ให้กับทุกคนละกันนะครับทุกคนพอเราพูดถึงข้าวเราก็จะนึกว่าประเทศไทยเรานี่ส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงณเวลาตอนนี้นะครับเชื่อไหมครับว่าเราเนี่ยส่งออกข้าวนะครับเป็นอันดับหกแล้วนะครับเวียดนามกำลังจ่อตูดเรามาติดๆซึ่งโดยปกตินะครับเวลาที่ราคาข้าวของหรือสินค้าเกษตรต่างๆมีราคาการปรับขึ้นลงต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติของตลาดนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีความผันผวนเป็นของตัวมันเองแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งและเรื่องหนึ่งที่แปลกประหลาดมากๆและผมเชื่อว่ามันเป็นความผิดปกติที่ผมเชื่อทุกคนอาจจะรู้กันบ้างอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือแม้ราคาข้าวจะปรับสูงขึ้นขนาดนี้นะครับแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าชาวนาไทยที่เป็นคนปลูกข้าวในประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เลยเกิดอะไรขึ้นกับชาวนาไทยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องนี้กันครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าทุกคนไปดูสำรวจจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยจะมีรายงานออกมาเลยนะครับว่าชาวนาไทยตอนนี้เนี่ยประสบอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าขาดทุนนั่นเองครับซึ่งบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับว่าตอนแรกที่ผมอ่านรายงานเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจแล้วก็แปลกใจอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องเรื่องของปัญหาชาวนาต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราพอรู้พอทราบกันมาบ้างอยู่แล้วว่าชาวนาตอนนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาแล้วก็ขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องเลยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันแปลกนะครับทุกคนก็คือราคาปกติแล้วเนี่ยถ้าราคาของมันแพงมากขึ้น เมื่อของขายได้แพงมากขึ้นถึงแม้ว่าต้นทุนการผลิตมันจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรสุทธิมันก็ควรจะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ราคาข้าวขึ้นราคาข้าวโลกขึ้นแบบนี้ชาวนาไทยสามารถขายข้าวได้แพงมากขึ้นนะครับแต่ปัญหาหลักๆของชาวนาไทยตอนนี้นะครับอยู่ที่การควบคุมต้นทุนการผลิตนั่นเองครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยครับว่าไอ้ปัญหาควบคุมต้นทุนของชาวนาไทยเนี่ยเป็นอะไรที่คาราคาซังมาหลายสิบปีแล้วครับแล้วในช่วงเวลานี้นะครับเรื่องของต้นทุนที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยอย่างแรกเลยคือมาจากเรื่องของปุ๋ยนั่นเองครับจากงานวิจัยจากผลสำรวจนะครับชาวนาบอกเลยนะครับว่าหนึ่งในสี่ของกระบวนการการผลิตหรือต้นทุนในการการผลิตเนี่ย เป็นค่าปุ๋ยนั่นเองครับแล้วค่าปุ๋ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแพงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับเพราะอย่างที่เรารู้ว่าทั้งฝั่งรัสเซียทั้งฝั่งยูเครนเนี่ยเป็นผู้ส่งออกปุ๋ยอันดับต้นๆของโลกนะครับดังนั้นพอเขามีปัญหาเรื่องของการ sanction เรื่องของสงครามกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคาปุ๋ยเนี่ยครับค่อนข้างสูงมากๆแล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีต้นทุนเรื่องของแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นต้นทุนเรื่องของเครื่องจักรที่ต้องลงทุนเพื่อเอามาพัฒนาในในไร่ในสวนของเขานะครับแล้วถ้าเกิดทุกคนไปเจาะลึกที่ต้นทุนจริงๆนะครับทุกคนจะไปพบว่ามีต้นทุนหนึ่งครับที่ประหลาดมากๆนั่นก็คือค่าเช่าที่นั่นเองครับซึ่งปัญหาเนี่ยครับมันเกิดจากการที่ชาวนาเนี่ยครับไม่ได้มีที่เพาะปลูกเป็นของตัวเองดังนั้นถ้าเกิดจะปลูกข้าวนะครับก็ต้องไปเช่าที่ไปขอยืมที่จากนายทุนต่างๆหรือว่าเพื่อนบ้านต่างๆนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ครับผมก็เลยลองไปคุยกับคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วก็เคยคลุกคลีกับชาวนาสักหน่อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ผมว่าต้องเร่งแก้ไขเลยนะครับไม่งั้นปัญหานี้จะแก้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าต้องเข้าใจชาวนาก่อนนะครับเวลาที่เขาจะหว่านเมล็ดสักรอบหนึ่งปีหนึ่งปีละครั้งเนี่ยเขาจะต้องมีการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่าเมล็ดพันธุ์ค่าเตรียมดินค่าอะไรต่างๆเพื่อให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูกแต่ที่นี่ครับปัญหาก็คือชาวนาโดยทั่วไปเนี่ยไม่ได้วางแผนหรือว่าเตรียมเงินสำหรับการเพาะปลูกในฤดูกาลหน้าไว้นะครับดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยเขาเคยมีแปลงนาอยู่ใช่ไหมครับเขาก็เอาแปลงนาเนี่ยครับไปวางจำนองกับทางธนาคารไปวางกู้เงินต่างๆเพื่อเอาเงินทุนมาหมุนได้นะครับปัญหามันเริ่มจากตรงนี้แหละครับว่าเดิมถ้าเกิดสามารถผลิตได้เต็มที่ไม่เกิดภัยแล้งไม่เกิดปัญหาอะไรเนี่ยพอผลผลิตออกมาก็ขายของได้ก็เอาเงินไปคืนจ่ายดอกเบี้ยเสร็จก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งถูกไหมครับแต่พอเป็นแบบเนี้ยพอเวลามันเกิดปัญหาที่ไม่ได้คาดคิดคือผลผลิตออกมาไม่ตามคาดทั้งเรื่องปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำต่างๆนะครับหรือว่าเกิด วัชพืชเกิดแมลงอะไรต่างๆลงเนี่ยทำให้ผลผลิตมันไม่ออกพอไม่ออกเสร็จปุ๊บนะครับเขาไม่มีเงินไปไถ่ที่ตัวเองคืนไม่สามารถจ่ายดอกเบี้ยได้สุดท้ายแล้วที่ก็เลยถูกยึดไปนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้แหละครับถือว่าเป็นปัญหามากๆเพราะว่าถ้าเกิดลองแบ่งบทสัมภาษณ์ของชาวนาหรือว่าผลสำรวจออกมานะครับเขาจะบอกเลยนะครับว่าคนที่ทำอาชีพปลูกข้าวเนี่ยคือเขาทำมาตั้งแต่เด็กๆครับทุกคนทีเนี้ยถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นเนี่ยก็ทำไม่เป็นไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะดังนั้นถึงแม้รู้ว่าทำแล้วขาดทุนหรือว่าทำแล้วได้กำไรน้อยเนี่ยเขาก็ต้องยังทำทู่ซีทำต่อไปนะครับซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับปัญหาเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องเร่งแก้ไขเลยนะครับทั้งเรื่องการเข้าไปให้ความรู้ทางด้านการเงินการเรื่องของการบริหารเงินการขายของได้ต้องรู้จักเก็บออมไว้เป็นเงินทุนเพื่อไปเก็บเกี่ยวไปลงทุนในฤดูกาลหน้าหรือว่าการประเมินความเสี่ยงว่าปีนี้ดูแล้วน้ำน่าจะแล้งปีนี้ดูแล้วน่าจะมีปัญหาเอลนิโญลานิญาต่างๆก็ไม่ควรจะลงทุนในปีนี้ก็อาจจะข้ามปีเว้นปีไปก่อนนะครับทีนี้ครับในช่วงนอกฤดูการปลูกข้าวเนี่ยถ้าเราสามารถส่งเสริมอาชีพให้กับเขาได้ เขาสามารถมีอาชีพที่สองอาชีพที่สามอาชีพที่สี่ได้เนี่ยครับถ้าเกิดเขารู้แล้วว่าทำไปปีนี้มีปัญหาเรื่องภัยแล้งภัยน้ำต่างๆทำไปขาดทุนแน่นอนเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องทู่ซีปลูกข้าวต่อไปเขาจะได้ไปทำอาชีพอื่นสำรองนะครับโดยทั่วไปแล้วถ้าเรามีทางเลือกเราก็จะไม่ทนทำอะไรที่รู้แล้วมันเป็นผลเสียกับเราแน่นอนครับแล้วก็อีกหนึ่งปัญหานะครับที่ตอนนี้เป็นปัญหามากๆและผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆครับก็คือปัญหาเรื่องของคุณภาพข้าวนั่นเองครับซึ่งคุณภาพข้าวที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องของรสชาติไม่ใช่เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับแต่เป็นเรื่องของปริมาณที่สามารถผลิตได้นั่นเองครับตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังประสบปัญหาเรื่องนี้เพื่อเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเรื่องที่ผมกำลังจะสื่อคืออะไรเนี่ยก็คือสมมตินะครับว่ามีแปลงพื้นที่อยู่หนึ่งไร่เนี่ยครับเปรียบเทียบเมืองไทยกับเวียดนามนะครับเวียดนามตอนนี้เนี่ยสามารถปลูกข้าวได้ผลผลิตออกมามากกว่าเราสองเท่านะครับหรือว่าเปรียบเทียบกับอินเดียที่เป็นผู้ส่งออกข้าวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกตอนนี้เนี่ยเขาก็ปลูกข้าวได้มากกว่าเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังนะครับก็เป็นเพราะว่าเพราะประเทศต่างๆเนี่ยมีการวิจัยแล้วก็ทำการพัฒนาพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับให้สามารถเติบโตได้ดีทนต่อสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบเรื่องของรสชาติบ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขาได้ผลผลิตออกมาที่เพิ่มขึ้นดีขึ้นทนภัยแล้งได้ทนวัชพืชทนแมลงต่างๆได้เนี่ยข้าวต่างๆมันก็เติบโตต่อหนึ่งไร่ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเกิดจะเจาะลึกสักนิดนึงเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับถ้าไปดูพันธุ์ข้าวของไทยเนี่ยเป็นจัสมินไรซ์เนี่ยครับพันธุ์ของไทยที่เป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยใช้น้ำในการเพาะปลูกสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดน้ำไม่ถึงน้ำไม่ได้เนี่ยผลผลิตมันตกหรือว่าถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรแล้วมันเกิดภัยแล้งนิดเดียวเนี่ยผลผลิตก็จะ drop อย่างชัดเจนเลยครับเพราะเหตุผลนี้แหละครับที่เราไม่ได้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันเลยทำให้เราสูญเสียแชมป์ไปตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่โดนอินเดียแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเราตกมาเป็นอันดับสองนะครับแล้วตลอดช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบจะไม่มีการพัฒนาเรื่องข้าวหรือเราไม่เห็นข่าวเรื่องการพัฒนาข้าวเลยนะครับมันเลยทำให้ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยประเทศไทยส่งออกเป็นอันดับหกของโลกนะครับไม่ได้ติด top สามอีกต่อไปแล้วครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นปัญหาสำคัญมากๆที่จะบอกว่าเป็นปัญหาหลักที่กดทับชาวนาไทยอยู่ทำให้ชาวนาไทยลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยครับก็เป็นเพราะว่าโครงสร้างการส่งออกข้าวของประเทศเรานั่นเองครับก่อนจะไปดูกันต่อนะครับอยากให้ทุกคนรู้แบบนี้ก่อนนะครับว่าปกติแล้วเวลาจะส่งออกข้าวเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยคนสามกลุ่มนะกันนะครับกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่เรียกว่าชาวนาเป็นคนเพาะปลูกเลยนะครับพอชาวนาเพาะปลูกเสร็จปุ๊บนะครับก็ต้องเอาข้าวเปลือกที่ได้เนี่ยครับไปเข้าโรงสีไปสีข้าวออกมานะครับจากนั้นพอโรงสีเสร็จเนี่ยก็จะขายต่อให้กับผู้ส่งออกแล้วผู้ส่งออกก็จะไปทำตลาดห่อแพคเกจจิ้งต่างๆสวยๆแล้วส่งออกไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ต้องเดาเลยครับทุกคนว่าในขบวนการส่งออกข้าวทั้งหมดเนี่ยครับคนที่ได้กำไรน้อยที่สุดในเรื่องนี้และได้เม็ดเงินน้อยที่สุดครับคือชาวนานั่นเองครับและคนที่ได้กำไรมากที่สุดก็คือผู้ส่งออกนั่นเองซึ่งถ้าเกิดมองในแง่เรื่องของ business นะครับในเรื่องของการเจรจาต่อรองต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าชาวนาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเสียเปรียบละกันนะครับเพราะว่าด้วยข้าวเองนะครับข้าวเนี่ยเป็นสินค้าการเกษตรที่มี shelf life หรือว่ามีการเน่าเสียได้ค่อนข้างเร็วนะครับมันจะไม่เหมือนพวกสินค้าเทคโนโลยีหรือว่าเหล็กหรือว่าอะไรต่างๆนะครับดังนั้นนะครับเวลาเขาผลิตออกมาได้สร้างออกมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยดังนั้นครับเขาจะต้องรีบขายนะครับซึ่งโรงสีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเขาก็รู้ครับว่าชาวนาเองเนี่ยแง่หนึ่งคือถ้าเขาไม่ขายให้กับโรงสีเขาก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครเพราะว่าชาวนาไปขายให้กับผู้บริโภคโดยตรงไม่เป็นนะครับดังนั้น โรงสีก็จะมีอำนาจต่อรองที่มากกว่าชาวนา ดังนั้นโรงสีก็จะกดราคาบีบชาวนา เอาประเด็นเรื่องของคุณภาพเรื่องของอะไรต่างๆ มากดราคาชาวนาครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าจะแก้ไขได้นะครับ ผมว่าต้องไปเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับฝั่งชาวนาครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มอำนาจการต่อรองจริงๆมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับที่สามารถทำได้อย่างเช่นกลุ่มค้าข้าวเนี่ยครับอาจจะร่วมมือกันเหมือนกับ โอเปก ครับที่กลุ่ม โอเปก กับ โอเปก Plus ที่เขาเป็นผู้ค้าน้ำมันแล้วมารวมคุยกันว่าจะผลิตออกมาเท่าไหร่จะขายยังไงจะราคาเท่าไหร่ก็พูดคุยกันจบบนโต๊ะได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดชาวนาเนี่ยสามารถรวมกลุ่มกันได้ทีนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดพออำนาจในการต่อรองดีมากขึ้นพอไปคุยกับโรงสีเนี่ยก็จะขายราคาได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมว่าทำได้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันเคยมีการทำมาแล้วแต่มันไม่ได้ success เท่าไหร่นะครับก็คือพอเรารวมกลุ่มกันได้อาจจะมีการตั้งสหกรณ์แล้วก็ทำเป็นสินค้าต่างๆแล้วก็ขายตรงให้กับผู้บริโภคเลยนะครับการขายตรงให้กับผู้บริโภคเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ต้องมองภาพใหญ่ไปถึงขั้นชาวนาไทยส่งออกเองเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่ว่าเอาแค่ชาวนาปลูกข้าวทำสีข้าวต่างๆเองได้เสร็จปุ๊บแล้วมาขายตรงให้กับผู้บริโภคแบบเราโดยตรงได้นะครับผมเชื่อว่าเราจะได้บริโภคข้าวที่ถูกลงคุณภาพดีมากขึ้นและชาวนาเองก็ได้ประโยชน์มากขึ้นเพราะว่าตัดพ่อค้าคนกลางออกไปนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเกิดจะไปดูคุณภาพของข้าวไทยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในตลาดโลกนะครับข้าวไทยหรือว่า Jasmine Rice ของไทยเนี่ยก็ยังเป็นที่ชื่นชอบในตลาดโลกนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของความหอมเรื่องของความนุ่มเนี่ยที่ไม่เหมือนกับข้าวที่อินเดียหรือว่าข้าวจากเวียดนามนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไอ้การที่เขาตัดแต่งพันธุกรรมต่างๆให้มันสามารถเติบโตได้ดีทุกสภาวะแวดล้อมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันแลกไปด้วยก็คือเรื่องของคุณภาพข้าวรสชาติของข้าวนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดชาวนาสามารถจับจุดตรงนี้ได้ทำ value added ได้ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนปลายน้ำได้เนี่ยผมเชื่อว่ามูลค่าเพิ่มต่างๆกำไรต่างๆเนี่ยมันจะวิ่งกลับมาหาชาวนามากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วมันถูกทำ value added นั่นแหละครับแต่ว่ากำไรต่างๆหรือมูลค่าที่ถูกเพิ่มขึ้นเนี่ยมันถูกผู้ส่งออกกินไปถูกโรงสีกินไปแล้วเหลือชาวนาเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดชาวนาสามารถกระโดดไปสู่ปลายทางได้ผมว่า ภาพรวมต่างๆกำไรต่างๆที่วิ่งกับชามหาชาวนาเนี่ยครับก็จะดีมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเอามาช่วยนะครับจะช่วยทำให้ชาวนาเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าแล้วก็ลดต้นทุนได้เผลอๆเพิ่มปริมาณการผลิตต่อไร่ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือการนำเทคโนโลยีในการเกษตรเข้ามานั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดใครเคยไปดูวิธีการเพาะปลูกข้าวต่างๆของชาวนาโดยทั่วๆไปนะครับไม่ได้เอาเป็นรายใหญ่ที่มีเครื่องยนต์เครื่องจักรอะไรมากมายเนี่ยจะเห็นว่าการปลูกข้าวเนี่ยคือเขาบ้านๆมากๆนะครับเวลาปลูกข้าวทุกวันนี้ก็ยังใช้สิ่งที่เรียกว่าการลงแขกอยู่ก็คือ ทุกคนจะมีนาเป็นของตัวเองแล้วก็มาทุกคนก็จะมาช่วยกันปักนาของแต่ละคนช่วยๆกันปักไปเนี่ยเขาเรียกว่าการลงแขกข้าวถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถนำเทคโนโลยีเข้าไปได้ผมว่าน่าจะทำให้กระบวนการในการปลูกข้าวเนี่ยครับดีมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการเอาเครื่องจักรเข้าไปครับมันใช้เงินค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าเกิดจะสนับสนุนในเรื่องนี้ทั้งเรื่องของเม็ดเงินทุนต่างๆเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องที่อนุมัติเงินทุนหรือว่าสนับสนุนเครื่องจักรเข้าไปทำให้การพัฒนาการผลิตมันดีมากขึ้นนั่นเองครับทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมราคาข้าวขึ้นเรียกว่าสูงสุดในรอบสิบห้าปี แต่ชาวนาไทยกลับไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้ถ้าเกิดใครมี insight อะไร หรือว่ามีอะไรที่ผมไม่รู้หรือลืมพูดไปจริงๆ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวเศรษฐกิจธุรกิจแบบนี้นะครับ อยากให้กดไลค์กดแชร์ช่อง ThinkupPlus ไว้นะครับ ไว้ผมจะหาเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์แบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ